อ้าวตอนนี้ก็บ่าย 3กว่าๆ จากวันนี้แดดเปรี้ยงๆครับหน้าบ้านผม ฝนตก โอ้ชุ่มฉ่ำกันพอสมควร เอาตกตกตกวันนี้ตกเยอะๆแต่พรุ่งนี้อย่าตกนะ แถวอำเภอแปลงยาวแถวฉะเชิงเทราอย่าตกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดินทางไปถ่ายคลิปไม่ได้ คอนเสิร์ตน้องต้นข้าวพรุ่งนี้ โอ้โห หลังจากฟ้าร้องเปรี้ยงๆครับเมื่อกี้ ร้องจริงวันนี้ร้องแบบนานมากนะครับ หน้าบ้านผม เสียงฟ้าเสียงฝนโอ้อะไรเนี่ย ดอกไม้ดอกอะไรเนี่ย โอ้นี่ครับสวยไหมฮะ แม่แม่ FC อันนี้ดอก กาฝากผมไปงานอะไรนะของ ถ้าจำไม่ผิดต้นเนี้ย นะครับมี คนให้มา อันนี้อีกดอกหนึ่งฮะสวยไหมฮะดอก กล้วยไม้นะครับ สวยๆ เอาฝนตกนะฮะก็ค่อนข้างแรงครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ฟ้าร้องเปรี้ยงๆนะฮะแต่ภาวนาเนาะพรุ่งนี้ฉะเชิงเทรา อย่าให้ฝนตกนะครับขอให้คอนเสิร์ตของน้องต้นข้าว ผ่านไปด้วยดีนะครับนะที่ ฉะเชิงเทรานะครับ หลังจาก วันนี้วันที่2ของการนะหยุดพักผ่อนนะฮะ ฝนฟ้าก็โอ้แดดดีเหลือเกิน เป็นใจ <laughs> เอาพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ FC สวทุกท่านเมื่อกี้ผมทำคลิปไปนะ หลายคนก็โอ้ชัดอีกคนเนี่ย <laughs> 70ติดตามข่าวสารน้องต้นข้าวทุกวันหลงรักน้องต้นข้าวนะหลงรักในเสียงเพลง หลงรักในเสียงหวานๆนะครับโอ้นะรายงานตัวมาเยอะเลยนะครับ อ่ะยังไงก็รอชมผ่านไลฟ์สดพรุ่งนี้นะครับ ที่แปลงยาวนะครับรอติดตามกันโอ้แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ดีใจที่ฝนตกร้อน <laughs> แต่พรุ่งนี้จะตกนะเดี๋ยวเดินทางไป ถ่าย ไปไลฟ์สดน้องต้นข้าวไม่ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจกับช่องมานาด้วยนะครับทุกคน โอ้ นะ นั่งอบผิวออกมาข้างนอกเย็นๆหน่อยนะ โอ้โหฟ้าก็หึมหึมหึมอยู่นะ วันนั้นที่ วัดคลองเจ้า บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราโอ้โห นะหนักกว่านี้อีก นะครับแต่ FC ไม่ถอยนะครับ ปล่อยมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว FC ก็ไม่สนนะครับตกก็ตกแต่ฉันไม่กลับนะ ทั้งสว ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะรออย่างเดียวนะครับเพื่อว่าโอ้นานๆน้องเขามาแถวบ้านทีใช่ไหม ต้อง รอนะ ไม่ถอยแม้ฝนตกหนักก็นู่นเลยย้ายไปที่ศาลาวัดนะถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวกัน แต่วันนี้นะครับ ลงมาแล้วครับ แต่ไม่มีลม น่าจะพอๆกันแหละเพราะว่าวันนั้นที่ศาลาวัดเป็นสังกะสีเนาะเสียงเฮ้อเฮ้อเฮ้อแต่ว่าอันนี้เป็น กระเบื้องเสียงอาจจะไม่ดัง นะครับก็ ภาวนาพรุ่งนี้ <laughs> คิดยากกับคนที่มีมอเตอร์ไซค์นะครับ อย่างแอดมีมอเตอร์ไซค์ขี่ไปถ้าฝนตกเนี่ยโอ้ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ปล่อยๆเดี๋ยวโอ้ยนะ เอาใจช่วยทั้งแอดเนาะที่จะไปไลฟ์สดแล้วก็เดินทางไปนะ อย่าให้ฝนตกนะครับ แต่วันนี้ตกไปเลยเอาให้เต็มที่นะครับ ฟ้าร้องเอาให้เต็มที่เปียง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  เอานะครับกับกระแสข่าววันนี้นะครับ ข่าวสารมากมายเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นที่ถกเถียงเหมือนกันนะครับทุกคน อันนี้เล่าให้ฟังนะครับหลายคนก็บอกว่านะ อยากให้น้อง ไม่ต้องเข้าค่ายเพลงนะไม่ต้องเข้าค่ายเพลงได้ไหมอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วเป็นศิลปินอิสระ ถ้าเข้าค่ายเพลงนะครับ อันนี้ในโซเชียลนะก็ มี พูดถึงอยู่นะครับเพราะว่าบอกว่าถ้าเข้าค่ายเพลง ก็ไปอยู่ใต้กฎระเบียบนะครับ ไปอยู่ใต้กฎระเบียบไปอยู่ นะ แต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยดีมีงานทุกวันนะครับ ไม่ต้องสังกัดค่ายเพลงค่ายไหน การรับงานต่างๆนะครับโอ้นะก็ให้ผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นครูนิวนะที่ ติดต่อประสาน งานให้นะรับจองคิวงานให้นะ เป็นศิลปินอิสระไปเลย โอ้ FC 90% เลยนะคิดอย่างนี้เลยนะครับว่า นะไม่ต้องมาสังกัดค่ายเพลงไหนแล้วอยู่นี่แหละนะเป็นศิลปินอิสระนะฮะ ส่วนเพลงนะครับ ต่างๆก็หานักแต่งเพลงมาร้องทำดนตรี เพราะว่าน้องต้นข้าวมีพลังเสียง เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วนะคือร้อง ดังอยู่แล้วร้องเพลงไหนก็ดังอะไรประมาณนี้นะครับเอาก็รอติดตามนะครับ FC ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับความชัดเจนต่างๆเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ฟังข่าวคร่าวๆนะครับก็มีนักประพันธ์เพลงนักแต่งเพลงหลายคนเนาะเอาเพลงมานำเสนอแล้วนะ ให้น้องเรียกว่าจะเอาเพลงไหนมาร้องนะครับก็เชื่อว่า อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานเนาะ น้องก็จะมีเพลงเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็การสังกัดค่ายผมว่าถ้าออกมานั้นน่าจะไม่สังกัดแล้วมั้งหรือยังไงเราติดตามความคืบหน้าต่อไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องของอนาคตแต่ช่วงนี้งานเข้าเยอะมากตั้งแต่นะกันยา ตุลาเนี่ยโอ้โหนะครับคิวงานนะครับขึ้นเต็มเลยนะครับตอนนี้นะ อดใจรอหายคิดถึงแน่นอนนะครับ นะนานนี้จะติดกันเลย2 เดือนเนี่ยกันยาตุลาเนี่ยนะครับนู่นนะฮะ เห็นบอกคิวงานถึงข้ามปีเลยนะ คิวงานการแสดงของน้องต้นข้าวเนี่ยข้ามปีเลย ก็ อดใจรอนะครับ ทุกคนหายคิดถึงแน่นอนพ่อพ่อแม่แม่ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสวคนทำงานแล้วก็กลุ่มนะวัยรุ่นนะที่รอติดตามผลงานของน้องต้นข้าวนะครับใจเย็นแป๊บนะแล้วก็อีกไม่นาน เรารอดูบทเพลงใหม่นะครับเป็นเพลงลูกทุ่งหรือเพลงอะไรรอติดตามแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งนะเพราะว่าน้อง นะ เป็นผู้ปลุก กระแสเพลงลูกทุ่งนะครับ ก็เชื่อว่าซิงเกิลใหม่น่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งตอนนี้ครูนิวกำลังเรียกบทเพลงให้อยู่นะครับ รอติดตามนะแต่เรื่องสังกัดค่ายเพลงคิดว่าน่าจะไม่สังกัดยังไงผมก็ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมรอติดตามถ้ามีอะไร มีข่าวใหม่มีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับก็จะมา แจ้งให้พ่อพ่อแม่รับทราบต่อไปเอาถ้า ทุกท่านถ้าได้ชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นประการใดก็ คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับช่อง YouTube มานาสตอรี่ สวัสดีครับ